น้องโก้ครับ
ครับ
น้องโก้ลองเอารถของน้องโก้ครับ
คันนี้เหรอ
ถอยเข้าช่องนี้หน่อยหนู
ครับ
จะถอยได้ไหมลูก โอ้ถอยง่ายๆเลยนะมันเป็นของเล่นนะครับเพื่อนๆโอ้โห น้องโก้ครับถ้าเป็นรถจริงน้องโก้คิดว่าเขาถอยยากหรือง่ายครับ
ครับ อยากครับ
ยากเนาะมันต้องใช้ความชำนาญเนาะ
ครับ
ต้องเป็นมืออาชีพถึงจะถอยได้แบบง่ายๆนะเพราะเคยเห็นบางครั้งเขาก็โอ้โหแค่ถอยกรอบพ่วงก็ยังถอยยากเลย
ใช่ ใช่
น้องโก้อยากลองไหม
อยากลองครับ
แต่เราไม่มีรถ10 ล้อสิทำไงอะ
ไม่รู้
แต่น้องโก้ก็เป็นเด็กด้วยขับไม่ได้แล้วก็มีแต่เจ้าคันนี้อะลูก
แล้วจะขับเป็นไงเนี่ย
เออ ไม่มีพ่วงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราเอาพ่วงเนี่ยของเจ้ารถแต๊กๆเนี่ยมาต่อดูดีไหม
ดี
แล้วเราก็ไปจำลองการถอยเนาะเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ถอยเข้าช่องเล็กๆแบบนี้ดีไหม
ดี
ไปลูกไปดูซิว่าเจ้ารถพ่วงของเรามันจะต่อคันนี้ได้หรือเปล่า เห็นอะไรไหมหนูพี่แอมเห็นอะไรไหม
เห็นแล้วนี่
นี่พ่อทำไว้ให้แล้วแต่ยังไม่ได้ลองต่อเลยอะน้องโกะ ไปดูพ่วงแต๊กๆของเรา
ทวิง
แท้แดน เป็นไง
นี่ดูสิทำสีใหม่ด้วยสีชมพูแบล็
นี่
กระบะซิ่ง
คพิง
ไหนแบ็คพิงค์
นี่แบล็คแล้วก็พิง
อ๋อ แบ็คกับพิงค์เป็น
แบล็คพิง
แล้วตรงนี้อะไรนี่เขาเรียกอะไรน้องโกะ
เป็น อะไรอะ
เคยเห็นไหม
เค
เคยเห็นที่ไหน
ยเห็น
เหมือนเป็นท่อมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ท่อมอเตอร์ไซค์กับที่ไหนอะรถอะไร
รถมา
รถใหญ่
รถแต่ง
รถแต่ง
แต่ง
เขาเรียกอะไรลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกไทเทเนียม
ไทเทเนียม
เป็นไงล่ะสวยไหมล่ะ
อย่างเท่เลย
ใช่
<laughs> มาลองกอดกันพี่แอม
ก็ไม่ยาก โอ้ย ได้แล้ว
ได้นะครับ
ใช่เกาะง่ายมาก
นี่พ่อทำไว้พ่อยังไม่ได้ลองก่อนเลยนะพี่แอมเพิ่งทำเมื่อกี้นี่ใช่ไหมน้องโกะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าไอ้รถน้องโกะนี่มันจะลากไหวไหมอะ
ใช่
ไปลองกันเลยดีกว่าพี่แอม
สียังไม่แห้งเลย
เสียไม่แห้งเลย
พี่แอมจับทำไม
อ่ะไปลูกไปลองกันข้างนอกครับ เป็นไงน้องโกะตื่นเต้นแล้วสิ
ใช่
มันก็เท่เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยน้องโกะ
ใช่นี่นั่งได้ 3 คนเลยอ่ะ
โอ้โห นั่งได้ 3-4 คนเลยแต่ไม่รู้รถจะลากไหวไหมพี่แอม
ใช่
น้องโก้ลองเลยครับอย่าไปรอจะได้รู้ครับ
นี่จะโชว์เหมือนรถม้าเลย
อย่าไป เสีย นาฬิกา
รถม้าที่ซินเดอเรลล่านั่ง
โอ้ อย่างซิ่งอย่างเท่เลยน้องโก๊ะ
ไม่ชอบอ่ะ
ดูทางดูทาง อย่าไปไกลเลยเดี๋ยวมันจะถอยยากเอาแถวๆนี้ก็พอลูก
ไกลเด้อ
ถอยไปนู่นหนู นี่แหละมันจะยากตรงถอยนี่แหละเพื่อนๆไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ถอยไหม
ถอยไหม ทำไมมันถอยยาก
ต้องดูท้ายพ่วงอย่างเดียวหนูจะดูท้ายรถตัวเองดูท้ายพ่วงครับ ดูท้ายพ่วงนั่นแหละ ชนเสาไปแล้ว นั่นแหละถอยไปถอยไปที่เดิมถอยไปเลยถอยยาวไปที่เดิม ถอยยาวให้ได้ก่อนตอนนี้ไม่ต้องถอยเลี้ยวหรอกพอดูแล้ว คืนพวงมาลัยคืน <laughs> เอาขึ้นบ้านเลยเหรอ
ไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ถูก
มันติดล้อ
ติดล้อแล้วเลี้ยวเยอะไปหน่อย อ้าว
อุ้ยยากอ่ะ
ยากใช่ไหม
เอ้ย
บอกแล้วมันยากดูน้องโก๊ะต้องดูท้ายพ่วงอะครับอย่าดูท้ายรถตัวเอง พอมันเริ่มเสียศูนย์น้องโก๊ะก็เลี้ยวกลับไปเลี้ยวคืนอีกทางนึง
คืนเลี้ยวคืนเลี้ยวคืนอีกทางนึง
ไม่ได้ครับมาตั้งหลักใหม่ดีกว่าลง
ไป
ไปเดินหน้าแล้วก็ถอยมาจอดที่เดิมนะพี่แอม ดูท้ายรถดูท้ายพ่วงนะอย่าดูท้ายรถตัวเองนะ
เหมือนไอ้รถพ่วงเดี่ยวอันนี้มันไม่มีพ่วง ไป
สบายเลยสิ เอาพอนี่แหละมาดูกันตรงนี้แหละเพื่อนๆมาดูกันตอนถอยนี่แหละ อีกคืนพวงมาลัยช้าไปถอยมาตั้งหลักใหม่เดินหน้ามา พวงมาลัยไปไว้
สีถลอกแล้ว ถอยมาถอย
ไปดูท้ายพ่วงลูก
ถอย ถอย
ไม่ได้ผิด
ได้ไป
<laughs>
หน้า
เห็นไหมเพื่อนๆมันยากนะ รถ10 ล้อนี่เขาต้องแบบชำนาญจริงๆเลยนะ ไม่ได้ลูกไม่ได้
เอ้ย
ดูท้ายพ่วงอย่างเดียว
มัน
หักพวงมาลัยไปทางซ้ายสุด ซ้ายสิลูกนั่นมันขวา
อันนี้ซ้าย
<laughs> ขวาพ่อซ้ายหนูเอาไหม หักขวาหมดเลย
ขวาขวาขวาพ่อ
ขวาหนูสิลูก ไปคืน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 หมดคืนหมด พี่แอมไม่เข้าใจคำว่าคืนพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆเวลาคืนหนูก็คืนให้หมดสิลูก หักซ้ายหักคืนอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมพ่วงมันจะไปตรงข้ามกับที่เรา เราหักทางนึงพ่วงมันก็จะไปอีกทางนึงเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอาชนไอ้ยากเอาเรื่องเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่
ไหนพอร้องหน่อยนะพี่แอม
เลย ทำไมมันช้าจุงอ่ะ
น้ำหนักของตัวด้วย พอจะถอยแล้วนะ
นี่
ยังดูสิ พ่อดูแบบไหนอะหนูดูสิ
มันอย่างนี้
ยังไงเห็นไหมพอถอยได้
ยังแจ๋ว
ตัวรถไม่ตรงเลย
ขึ้นขับโอเค
ไป ถอยเดินหน้าสิหนูถอยไหมอ่ะ เฮ้ยมันจะไปไหนได้มันชนกำแพงแล้ว อ้าว ไปตากแดดอีกแล้ว โอ้ยจะขึ้นเนินอีกเอ้าไหนลองขึ้นฝั่งนี้หน่อยน้องโก๊ะ
แค่
ขึ้นได้แล้วเนี่ยพี่แอม พี่แอมจ้องจะขึ้นอย่างเดียวเลยน้องจะไหวไหม อ้าวไหวเฉย โอ้ยมุมเลี้ยวมันแคบไปเนาะพี่แอมเนาะ ติดล้อครับ
เดินต่อเลยมันไม่ได้
ไม่ได้ล้อครับเข้าป่าไม่ได้น้องโก้เข้าป่าไม่ได้ครับ น้ำหนักเกินเข้าป่าไม่ได้ โอเคไป เอาเข้าร่มดีกว่าร้อนแล้วไป สบายไหมพี่แอม
สบายมาก
โอเคจอด เห็นไหมน้องโก้มันถอยยากนะ
ใช่ยาก
ถอยยากมากๆเลยเนาะ
ใช่ของเล่นนี่ถอยอย่างง่ายเลย
ของเล่นเนาะหมายถึงไอ้โมเดลนะ
ใช่
แต่เป็นรถจริงนี่โอ้โหต้องใช้ ความสามารถพิเศษเลยนะน้องโก้
ใช่
เราถึงสอบใบขับขี่กันยากไงเห็นไหมต้องมีความชำนาญต้องมีความเขาเรียกอะไรเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ
ใช่ ถ้าพ่วงเดียวนี่ก็ยังว่าแต่ว่าสองพ่วงนี่อย่างยาก
อย่างยากเลยเอาพี่แอมทอด สำหรับคลิปนี้นะ น้องโก้พี่แอมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะ
ต้องถอด
ไว้เรากลับมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะครับ สรุปแล้วถอยไม่ได้นะน้องโก้นะ
ใช่
ยากมากเลยเนาะ
ใช่
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย